รับนะคะ รหัส ห้าสอง รับรหัส ห้าสอง นะคะ แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างคุณพี่จ๋าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจผ้าถุงป้ายปิดลักษณะการตัดจะเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าถุงป้ายปิดนะคะ คือนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ มันก็จะปิดนะคะ ไม่เห็นขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ เวลาลุกนั่งสะดวกนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวโป๊ไม่ต้องกลัวเปิดเลย เพราะว่าเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะ เพราะว่าเป็นผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้าง คุณลูกค้าขาติดซิปข้างแบบนี้ ติดซิปซ่อนนะคะ ซิปข้างแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืน ด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะ คุณลูกค้านะ เหมือนที่นุ่มบอกว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อผ้าไปแล้วเนาะ สั่งซื้อผ้าไปแล้วขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นวาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะทำไมนุ่มถึงบอกว่าแนะนำให้ติดซิปข้าง เพราะว่าบางทีเราตึงหลังตึงไหล่เวลาติดซิปข้างก็ยังติดได้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าเป็นซิปหลังแบบนี้ถ้าเรารู้สึกแบบตึงหลังอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องรูดซิปทางด้านหลังเนี้ยค่ะมันลำบากใช่ไหมนุ่มก็เลยบอกว่าเป็นติดซิปข้างนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ อยากให้ติดเป็นซิปหลังมากกว่าได้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะผืนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ผืนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท งานสั่งตัดจะมีโอนมัดจำนะ งานสั่งตัดจะมีโอนมัดจำห้าร้อย บาท แต่วันนี้คุณพี่พรพิสมัยโอนให้เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของผ้าถุงค่ะ ในรูปแบบของผ้าถุงสำเร็จด้วยนะ ต้องใช้คำนี้ค่ะ เพราะว่านะคะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดนะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้ตัดเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีผ้าให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมนะ คุณลูกค้าจ๋าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ เป็นงานผ้าไทยกัดลายสวยๆ คุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มมาก เนื้อผ้านุ่มพรีเมียมสุดๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ผืนนี้รหัส ห้าสอง ผืนนี้รหัส ห้าสอง นำมาตัดแล้วสวยงามมากๆเลยนำมาตัดเย็บเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะ เรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดไปด้วยกันคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมนะคะ ทีละห้ารหัสนะ คุณลูกค้าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยค่ะ เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่รหัส สี่สิบ ค่ะพี่ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มที่รหัส สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย อยากตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างแบบนี้เหมือนที่นุ่มตัดให้กับคุณพี่พรพิสมัย คุณลูกค้าจ๋ารายละเอียดไซส์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ เอส เอส นะ รอบเอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบหก ค่ะ ความยาวสุดผ้านะคะได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วนะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ แต่ของคุณพี่พรพิสมัยนะคะ จะเป็นไซส์ S ค่ะ รอบเอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด ค่ะ แต่ความยาวเนี่ยจะอยู่แค่ สามสิบสี่ นิ้ว เพราะว่านะคะเราตัดตามความต้องการของคุณลูกค้า ตัดตามส่วนสูงที่คุณลูกค้านะคะ แจ้งข้อมูลตรงนี้เข้ามาเดี๋ยวนุ่มตัดให้ แต่ถ้ายาวสุดๆเลยนะคะ เผื่อคุณลูกค้าแบบว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แบบนี้เนาะ คุณลูกค้าจ๋าความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพี่ชันชนกนะคะ เซฮัลโหลทักทายเข้ามานะ ตอนช่วงไลฟ์สดของเราตอนนี้คุณลูกค้าขานะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลย ขอบพระคุณออเดอร์นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังตัดให้อยู่นะคะสำหรับเสื้อนะคะ ที่คุณพี่ธัญชนกนะคะ สั่งตัดเข้ามาแล้วก็จะสั่งตัดเป็นชุดทรงไทยเรือนต้นด้วยเนาะใช้นะคะ เลือกใช้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสีดำคุณลูกค้าจ๋านุ่มขอแนะนำให้เลือกใช้เป็นผ้ารุ่นนี้ นุ่มขอแนะนำนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นผ้ารุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าขาใส่สบายไม่ร้อนและที่สำคัญคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนกลัวคันนะ ใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ก็คือซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ พี่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้ามาในช่อง YouTube ให้ด้วยค่ะโอเค เดี๋ยวพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย เรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดผ้าถุงกันค่ะ คุณพี่คะ เรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดผ้าถุงกันได้เลย คุณลูกค้าคะ ผืนนี้รหัส สี่สิบ ค่ะ ผืนนี้รหัส สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้านะคะที่ชอบนะคะเฉดสีม่วง คุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีม่วง คุณลูกค้าขาจะเป็นผืนนี้เลย ผืนนี้รหัส สี่สิบ ผืนนี้รหัส สี่สิบ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เลือกผ้าผืนนี้แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะ ได้เลยคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรคะ เอส เอส นะคะ ก็จะเป็นรอบเอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบหก ค่ะ ความยาวอยู่ที่คุณลูกค้าต้องการแจ้งเข้ามาได้เลย แต่ถ้าให้ทางร้านของเราเราจะตัดสุดผ้าก็คือ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ หรือว่าไซส์ S ค่ะ รอบเอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด นะคะ ความยาวสุดผ้า สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาไซส์ M นะคะ ที่นุ่มใส่จะเป็นรอบเอว สามสิบ ค่ะนะคะ สะโพก สี่สิบ นะคะ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้ว นุ่มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร คุณลูกค้าคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ไซส์ L เหรอ ไซส์ L จะเป็นรอบเอว สามสิบสอง นะคะ สะโพก สี่สิบสอง ค่ะ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ ความยาวสุดผ้าคือความยาวสูงสุดที่ตัดได้ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับความยาวแค่ สามสิบสอง ได้เลย คุณลูกค้าคะเราจะตัดตามความต้องการของคุณลูกค้า แล้วอย่างเช่นนะคะ นุ่มใส่รอบเอว สามสิบ แต่คุณลูกค้าน่ะสะโพกไม่ถึงนุ่มนะ นุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่เนาะ นุ่มเป็นสะโพก สี่สิบ แต่คุณลูกค้าสะโพกแค่ สามสิบแปด แบบเนี้ย คุณลูกค้าบอกได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ เพราะว่าเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดค่ะ เป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมด คุณลูกค้าอยากได้เป็นผ้าไหมสีดำแบบนี้ คุณลูกค้าก็บอกได้นะ ราคาเท่ากัน หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้านะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างอยากตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะแต่นุ่มว่าตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดนะโอเคเพราะว่า มันก็จะปิดแล้วก็เรียบร้อยนะคุณลูกค้านะถ้าเราใส่เป็นสีดำนะคะหรือว่าอยากตัดเป็นกระโปรงทรงสอบกระโปรงทรง A ทรง circle skirt คุณลูกค้าก็สามารถนะคะบอกได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสสี่สิบผืนนี้รหัสสี่สิบค่ะสวยผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยนะคะก็แจ้งกับแอดมินได้เลยค่ะนำโทรศัพท์นะคะอีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ให้นุ่มด้วยสแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะกดเพิ่มเพื่อนให้นุ่มหน่อยนะกดเพิ่มเพื่อนให้นุ่มหน่อยนะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะงานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้นะคะรับตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดลักษณะรูปแบบเป็นแบบนี้ค่ะนะคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าถุงป้ายปิดโอเคนี่เลยเห็นไหมคะมันแบบว่าไม่ต้องเปิดเปิดมันมันจะเป็นปิดแบบนี้ทั้งหมดเลย เป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะแล้วติดซิปข้างซึ่งคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะไซส์ตามนะคะไซส์ตามที่ลูกคุณลูกค้าใส่เลย ตัดให้ใหม่ค่ะตัดให้ใหม่ค่ะอันนี้จะเป็นงานสั่งตัดใหม่ทั้งหมดนะเราไม่ได้ตัดไว้แล้วผ้ามีให้เลือกนะคะมากมายเลยตั้งแต่รหัสสี่สิบไปจนถึงรหัสห้าเก้าเลยนะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยขอบพระคุณค่ะถ้าสั่งตัดทั้งชุดเหรอ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ สองพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้านะคะผ้าก็จะใช้เป็นผ้าไหมสีพื้นนี่แหละสวยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะเรามาต่อกันที่สีม่วงมะปราง ผืนนี้จะเป็นสีม่วงมะปรางคือสีม่วงอมชมพูผืนนี้รหัสสี่หนึ่งผืนนี้รหัสสี่หนึ่งใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าผืนนี้แล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงปกติคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่ปกติคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะเดี๋ยวนุ่มจะได้บอกว่าคุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรนะ โอเคเลยเดี๋ยวเลือกให้ค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้วยกันเดี๋ยวช่วยดูค่ะ ยินดีค่ะก็คือถ้าเราตัดกระโปรงแล้วเราแบบว่าตัดตามไซส์ของตนเองแบบนี้เวลาใส่แล้วมันจะสวยและมีความมั่นใจมากกว่าคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านุ่มอะ เอวสามสิบใช่ไหมแล้วสะโพกเขาตัดกันนะเขาจะตัดแค่สะโพกแค่สามสิบแปดแต่นุ่มใส่ไม่ได้ถ้าเขาตัดเป็นเอวสามสิบสองแล้วสะโพกสี่สิบนุ่มก็ใส่ไม่สวยอีกดังนั้นค่ะนี่แหละคือเป็นการตอบโจทย์นะคะทั้งของตนเองแล้วก็ให้กับคุณลูกค้าด้วยเพราะว่าคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ความยาวอยากใส่ความยาวที่เท่าไหร่คุณลูกค้าบอกเลยเพราะว่าเราจะตบทรงศอกให้ได้สวยงามนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าถ้าเราไปแก้ทรงนะคะไม่สวยนะดังนั้นค่ะคุณลูกค้าขาทางร้านของเราเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวทำให้เลยสวยรับรองสวยถูกใจอยากให้ใส่แล้วแบบพอดีตัวอยากให้ใส่แล้วแบบว่าตีทรงสอบสวยงามก็คือเก็บทรงเซฟทรงให้เราด้วยนะคะใส่แล้วก็แบบว่าเสริมบุคลิกภาพทำให้เราดูสวยบางคุณลูกค้าบางท่านนะดูที่ส่วนสูงนะอยู่ที่ส่วนสูง ความยาวเริ่มต้นที่นุ่มตัดอะสามสิบสองนิ้วคุณลูกค้าตัดก็มีผ้าถุงนะเนี่ยพูดถึงผ้าถุงนะคะตัดได้ทำไมจะตัดไม่ได้เพราะว่าคุณลูกค้าหลายท่านก็ให้ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้คุณลูกค้าคะต่อมานะคะถ้าเป็นเฉดสีเหลืองค่ะผืนนี้เฉดสีเหลืองรหัสสี่สองค่ะผืนนี้เฉดสีเหลืองรหัสสี่สองนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองเหรอห้าร้อยเก้าสิบบาทผืนหนึ่งแบบนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปตัดได้เลยตัดผ้าถุงตัดกระโปรงอยากตัดเป็นชุดมินิเดสนะคะถ้ารอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วนอบเอวไม่เกินสามสิบสี่สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าจะเป็นสีส้มผืนนี้จะเป็นสีส้มพีช ผืนนี้จะเป็นสีส้มพีชจ้า รหัสสี่สามค่ะสีส้มพีชสีสี่สามค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้ฝากกดไลค์ด้วยกดไลค์ทุกท่านเลยเร็ว ดัน YouTube ดันช่อง YouTube ของเรากัน <laughs> นะคะดันช่อง YouTube ให้นุ่มด้วยนะคะ ผืนนี้รหัสสี่สามผืนนี้รหัสสี่สามสีส้มพีชสีส้มอมชมพูสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจอยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของผ้าถุงเข้ามาได้เลยนะ รหัสสี่สี่เหรอ รหัสสี่สี่คุณลูกค้ามีเสื้อสีม่วงคุณลูกค้ามีเสื้อสีชมพูคุณลูกค้ามีเสื้อสีเหลืองใส่ผืนนี้เลยเลือกเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดเลยสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาท ใช่ค่ะถ้าสั่งตัด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างค่ะลุกนั่งสะดวกเดินสบายคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวโป๊ไม่ต้องกลัวเปิดเลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านไม่เคยใส่ผ้าถุงเลยแล้วต้องใส่ผ้าถุงใช่ไหมวันนี้คุณลูกค้านะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ได้เลยจ้าคุณพี่ใส่รอบเอวเท่าไหร่นุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วผืนนี้รหัสสี่สี่ผืนนี้รหัสสี่สี่ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะเรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดกันค่ะเรามาเลือกผ้าแล้วสั่งตัดไปด้วยกันนะคะพี่ๆจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะมีอีกหลากหลายรหัสมากนะคะ มีอีกหลากหลายรหัสให้คุณลูกค้าเลือกชมเลือกช็อปนะคะเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลย <laughs> เตรียมกระดาษปากกานะคะเตรียมจดได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแต่ถ้าคุณลูกค้ามีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่านุ่มมาทำรูปไว้ให้เรียบร้อยแล้วซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปนะคะในแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะแต่ถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะคุณลูกค้าโทรมานะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะ ชอบเฉดสีไหนบอกลูกบอกกับแอดมินได้เลยค่ะ ชอบเฉดสีไหนแจ้งกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ ผืนนี้รหัสสี่ห้าค่ะ จะมีสีม่วงสีเทาสีฟ้าค่ะ ม่วงเทาฟ้าค่ะคุณลูกค้าขาม่วงเทาฟ้าค่ะ คุณลูกค้ามีเสื้อเฉดสีไหนอยู่นะคะ สามารถนำไป mix and match ใส่ได้เลย ใส่สีขาวสีครีมได้ค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ ผืนนี้รหัส สี่ห้า จ้า ผืนนี้รหัส สี่ห้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นุ่มมีกระเป๋านะคะ ใส่โทรศัพท์แถมให้ด้วยหนึ่งใบนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะ ผืนนี้รหัส สี่ห้า ค่ะ ถ้ารหัส สี่หก สีชมพูกะปิค่ะ ใช้คำเดียวเลย สีชมพูกะปิค่ะ นี่เลยผืนนี้ค่ะ รับผืนนี้ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ให้นุ่มตัดให้ไหม ให้นุ่มตัดให้ได้เลยค่ะ สวย ใส่สบายด้วยค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายเพราะว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องลวดลายที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เป็นงานผ้าไทยกัดลายไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายไม่ใช่ผ้ามัดหมี่นะเป็นงานผ้าไทยกัดลายนะคะเป็นงานผ้าไทยนวัตกรรมใหม่ที่มีความสวยงามและสามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยค่ะผืนนี้รหัส สี่หก สีชมพูกะปิค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองนะคะโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาด้วยนะผืนนี้จะเป็นเฉดสีชมพูค่ะเพราะว่าใส่ได้ตั้งแต่สีชมพูพาสเทลไปจนถึงสีชมพูบานเย็นเลยนะคะผืนนี้รหัส สี่เจ็ด ค่ะพี่ผืนนี้รหัส สี่เจ็ด ค่ะใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะนำไปตัดผ้าถุงค่ะนำไปตัดกระโปรงค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสได้เลย ผืนนี้สีฟ้า สีฟ้าพาสเทลสีฟ้าราชินีสีฟ้าน้ำทะเลใส่ได้ค่ะผืนนี้รหัส สี่แปด ผืนนี้รหัส สี่แปด ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ รหัส สี่เก้า จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือ รหัส สี่เก้า จะเป็นเฉดสีม่วงดอกมะเขือคือสีม่วงอ่อนๆสีม่วงเบาๆเลยคุณลูกค้าคะสวยคลาสสิกมากๆสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผืนนี้รหัส สี่เก้า ผืนนี้รหัส สี่เก้า ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ให้ทางร้านของเราตัดให้ให้ทางร้านของเราตัดให้วันนี้คุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้คุณลูกค้านะคะสั่งตัดนะคะเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างคุณลูกค้าขาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะทำแบบว่าเป็นทรงสอบสวยงามเลยเนาะดูด้านหลังค่ะด้านหลังก็แบบนี้เลยเหมือนกระโปรงทรงสอบเลยนะเหมือนกระโปรงทรงสอบเลยคุณลูกค้าคะแต่ด้านหน้านะคะเราทำรูปแบบเป็นผ้าถุงเนาะเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะอยากตัดเป็นทรงสอบเลยคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เราก็จะเป็นแบบว่าผ่าด้านหลังให้นะคะคุณลูกค้านะได้เลยแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะสวยเนาะ สวยมากเลยนะคะผืนนี้อะไรหรอผืนนี้รหัสห้าสองค่ะเดี๋ยวนุ่มมีเพิ่มเติมอีกค่ะพี่จดทันไหมคะ ไม่ทันบอกได้นะ
ส่งไลน์ได้นะ
เดี๋ยวดูให้นะคะ
เบอร์เบอร์ อ่าภาคทวีสี
นี่ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ห้าสอง
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียงเรียงลำดับนิดหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมแอดไลน์ไปนะ
นี่ค่ะ
อ่าชื่อชื่อชื่อไลน์ว่า
<laughs> อะไรเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงไลฟ์สดอยู่นะคะ อยากดูรหัสไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย อยากดูผืนไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีส้มชมพู เฉดสีส้มชมพูรับรหัสห้าสิบไปเลยจ้า รับรหัสห้าสิบค่ะ สวยมากผืนนี้นะคะ สวยสดใสมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาท วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อหนึ่งผืนนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาท นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรี แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนวันนี้คุณลูกค้าจ๋า นุ่มมีนะคะ ผ้าขาวม้า นุ่มมีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะรับหนึ่งผืนสองผืนหรือว่าสามผืน แจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วย แต่ถ้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดทนะ นุ่มขอแนะนำให้สั่งซื้อนะคะสองชิ้นค่ะ อย่างเช่นชอบสีนี้ใช่ไหมรหัสห้าสิบจะนำไปตัดเป็นชุดเดทเนาะ คุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นได้เลย ทีนี้คุณลูกค้านะอยากตัดความยาวเท่าไหร่ ความยาวแขนอยากแต่งแขนนู่นนี่นั่น คุณพี่ซื้อเลย เพราะว่าถ้าผืนหนึ่งมันจะฟิกจนเกินไปคุณลูกค้าคะ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าน่ะรอบอกเกินสี่สิบอย่างเงี้ยมันก็ตัดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าแค่ผืนเดียวมันจะมีอยู่นะคะว่าตัดไซส์ไหนได้อะไรเงี้ยค่ะ ตอบถามได้นะคะ เดี๋ยวตอบคำถามให้ตอบได้หมด เพราะว่าของเรานะคะ นอกจากเราจะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านยังรับยังรับตัดชุดด้วย ที่ร้านยังรับตัดชุดด้วยนะคะ เราจะทราบแล้วก็เข้าใจว่าผ้าชิ้นนี้เหมาะสำหรับทำอะไรนะคะ สามารถตัดชุดเดทเนี่ยลูกค้าใส่ไซส์อะไรเราก็จะได้แนะนำให้นะคะ พี่ๆขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาจะเป็นสีเทา จะเป็นเฉดสีเทาอมฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้านะจะเป็นเฉดสีเทา สวยผืนนี้รหัสห้าหนึ่งจ้ะ ผืนนี้รหัสห้าหนึ่งค่ะ ลายขอลายขอสีเทาค่ะ ใครชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาผืนเดียว ผืนเดียวไปตัดผ้าถุงได้เลยห้าร้อยเก้าสิบบาท รหัสห้าหนึ่งนะจ๊ะ แต่ถ้ารับนะคะเหมือนคุณพี่พรพิสมัย คุณพี่พรพิสมัยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะ วันนี้นะคะรับนะคะ รหัสห้าสองค่ะ รับรหัสห้าสองแล้วให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วย วันนี้ค่าผ้าพร้อมค่าตัดจัดโปรสุดพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ทรงสวยถูกใจ แล้วตัดตามไซส์ของคุณลูกค้าเลย คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลย คุณพี่พรพิสมัยนะคะ ใส่ไซส์ S ค่ะ คุณลูกค้าคะ อ่ารอบเอวนะคะ รอบเอวจะเป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหม ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด ค่ะ แล้วก็ความยาวสุดผ้านะ อ่า ความยาวของผ้าถุงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ ค่ะ ได้เลย เดี๋ยวตัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ นี่สวยไหม ดูสิ ผืนนี้สวยนะ จะเป็นแบบเฉดฟ้าแล้วก็มีน้ำเงินด้วยค่ะ รหัสห้าสองค่ะพี่ รหัสห้าสองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นไซส์ เอส เอส อันนี้จะเป็นไซส์ เอส เอส รอบเอว ยี่สิบหก อันนี้รอบเอว ยี่สิบหก นะ สะโพก สามสิบหก ค่ะ วัดจากขอบบนสุดลงมาด้านล่างตรงนี้ เก้า นิ้วนะคะ ก็จะเป็นตรงส่วนของสะโพกตรงนี้ค่ะ สะโพกจะอยู่ที่ สามสิบหก ค่ะ เพราะว่ารอบเอว ยี่สิบหก เนาะ แล้วก็ความยาวของผ้าถุง ความยาวของผ้าถุงคุณลูกค้าวัดจากขอบบนสุดตรงนี้นะคะ จนถึงสุดผ้าเลยนะคะ จนถึงสุดผ้าตรงนี้เลย คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ อย่างเช่น คุณลูกค้านะมีผ้าถุงอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วอยากสั่งตัดเพิ่มเติม คุณพี่จ๋าวัดรายละเอียดตามนี้มาให้นุ่มเลย เดี๋ยวนุ่มตัดให้ เลือกผ้าแล้วสั่งตัดกันค่ะ ขอบบน ขอบบนสุดเรียกว่ารอบเอว ขอบบนสุดตรงนี้นะ ที่นุ่ม ที่นุ่มจับอยู่ขอบบนสุดตรงนี้เรียกว่ารอบเอวนะคะ วัดจากขอบบนสุดลงมา เก้า นิ้วนะคะ แล้วพับลงพับพับอย่างนี้นะ คุณลูกค้าจ๋าทุกอย่างวัดเป็นเส้นตรงค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าวัดมาให้นุ่ม ตรงนี้เรียกว่าสะโพกนะ โอเค ความยาวของผ้าถุงวัดอย่างไร คุณลูกค้าจ๋าวัดจากขอบบนสุดทั้งหมด โอเคนะ จากนั้นคุณลูกค้าพับครึ่งของผ้าถุงค่ะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้ คุณลูกค้าวัดจากขอบบนสุดตรงนี้จนถึงนะคะ ปลายสุดเลยนะคะ ของผ้าถุงตรงนี้ ความยาวอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วตามความต้องการของคุณพี่พรพิสมัยเลย คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดส่งข้อมูลตรงนี้มาให้ทางร้านของเราได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย แล้วผ้าถุงรูปแบบนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เวลาลุกนั่งนะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊ไม่ต้องกลัวเปิด เพราะว่ามันเป็นผ้าถุงป้ายปิด ผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาไม่เห็นขาแน่นอน เพราะว่ามันเป็นปิดหมดเลยแบบนี้ค่ะ เป็นปิดหมดเลยแบบนี้ไม่เห็นขาแน่นอนคุณพี่ขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายเรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะตอนนี้คุณลูกค้าสั่งตัดที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอที่เป็นผ้าพื้นสีดำเยอะเลย ให้ทางร้านของเราตัดให้ เพราะว่าอยากใส่แล้วแบบว่าเข้าหุ่นเข้าทรงนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้เลยราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ อยากให้ทางร้านของเราตัดให้นะคะ ยินดีค่ะพี่ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ รับรองสวยถูกใจ รับรองสวยถูกใจ ใส่ดี ใส่ง่าย ใส่สบาย และที่สำคัญดูแลรักษาง่าย ซักเครื่องได้สีไม่ตก แล้วก็รีดง่ายมากๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยจ้า เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้นุ่มด้วยนะ ถ้าเป็นผืนนี้จะเป็นสีเขียว ผืนนี้จะเป็นสีเขียว อ่า โอเค ผืนนี้จะเป็นรหัส ห้าสาม ถ้าคุณลูกค้าชอบสีเขียว เรามีอีกหนึ่งลายผ้าที่มีความสวยงามมากๆ คุณลูกค้าคะเป็นสีเขียวที่แบบว่าเห็นแล้วแบบไม่เบื่อเลยอะ รู้สึกว่ามันดูดีแล้วก็มีมิติมากๆด้วยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ผืนนี้รหัส ห้าสาม ค่ะพี่ ผืนนี้รหัส ห้าสาม จ้า ถ้าสีเขียวนะคะ จะมีรหัส ห้าสี่ ด้วยนะ จะเป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ ลายแพรวา ลายแพรวาจะเป็นสีเขียวพาสเทล จะเป็นรหัส ห้าสี่ ค่ะ นี่ผืนนี้สวยเห็นไหมงานผ้าไทยกัดลายค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายไม่ใช่ผ้ามัดหมี่นะผืนนี้จะเป็นงานผ้าไทยกัดลายที่มีความสวยแล้วก็คมชัดมากๆด้วยห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะสวยสวยมากเลยแหละ <laughs> สวยๆเลยจ้ะพี่เลือกชมเลือกช็อปได้เลยค่ะ ชอบผืนไหนนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยให้ตัดให้ด้วยไหมถ้าตัดด้วยก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้นะคะเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงเนาะห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้ารับผ้าตัดชุดใช่ไหมรับผ้าพื้นด้วย เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าจ๋าสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วไทยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่นะคะพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวอะไรใดๆเราก็สามารถจัดส่งสินค้าให้คุณได้เหมือนเดิมขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบที่อยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะคะเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจนเราสามารถจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ทั่วไทยอยู่แล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยคุณลูกค้าจ๋ารับสิทธิพิเศษมากมายตามที่นุ่มบอกเลยรวมไปถึงของแถมสุดพรีเมียมที่เตรียมไว้ให้นะคะกับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รหัสห้าห้าค่ะเรามีถึงรหัสห้าเก้านะ ลืมบอกว่ามีถึงรหัสห้าเก้าคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสห้าห้าจะเป็นลายแพรวาสีเหลืองจะเป็นลายแพรวาสีเหลืองคุณลูกค้าขาเป็นไงคะ ถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สวยใช่ค่ะผืนนี้รหัสห้าห้าผืนนี้รหัสห้าห้าจ้า หรือว่านะคะจะชอบเป็นเฉดสีเข้มถ้าชอบเฉดสีเข้มอีกหนึ่งผืนค่ะผืนนี้จะเป็นรหัสห้าหกผืนนี้จะเป็นรหัสห้าหกค่ะ นี่เห็นไหม สวยมากเลยเนาะ <laughs> ให้ดูให้ชมก่อนค่ะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมคุณพี่ค่ะเข้าดูเข้าชมได้เลยรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะพี่ผืนนี้รหัสห้าเจ็ดค่ะผืนนี้รหัสห้าเจ็ดค่ะ เดี๋ยวน้องทำป้ายแป๊บนึงค่ะ ผืนนี้รหัสห้าเจ็ดค่ะ ตึ้งตึ้ง จะเป็นเฉดสีเทานะ ผืนนี้จะเป็นเฉดสีเทาใส่กับสีดำก็ได้ อันนี้สวย ผืนนี้สวยค่ะ ผืนนี้สวยคลาสสิกมากผืนนี้รหัสห้าเจ็ดผืนนี้รหัสห้าเจ็ดค่ะใส่กับเสื้อสีดำได้ใส่กับเสื้อสีดำได้เลยนะคะสวยคลาสสิกมากๆนะคะสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเฉดสีเทาอมฟ้าจะเป็นรหัสห้าแปดค่ะถ้าเป็นเฉดสีเทาอมฟ้าจะเป็นรหัสห้าแปด สวยใช่ไหม สวยคลาสสิกมากๆสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้รหัสห้าเก้าผืนนี้รหัสห้าเก้าจะเป็นเฉดสีเหลืองอีกหนึ่งเฉดนะคุณลูกค้าขาวันนี้สีเหลืองนะคะมีให้เลือกให้ชมเพิ่มเติมนะรหัสห้าเก้ารหัสห้าเก้าใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยอยากได้ผ้าไปตัดเย็บเองราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อหนึ่งผืนวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนวันนี้คุณลูกค้าจะรับรหัสอะไรก็ได้สองชิ้นใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำผ้าผืนนี้แหละไปตัดเป็นชุดเดรสนะคุณลูกค้าเลือกซื้อสองชิ้นก็ได้สองชิ้นได้เลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสองชิ้นคุณลูกค้าก็จะได้รับเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองหรือว่าอยากให้ทางร้านของเรานะคะตัดเย็บให้คุณพี่อยากตัดเสื้ออยากตัดชุดอยากตัดชุดเดทนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดทักเข้ามาโทรเข้ามาเลยพี่ ทักเข้ามาโทรเข้ามาเลยจ้า ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้านะคะสามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยอยากให้ทางร้านของเราตัดเสื้อนะคะวันนี้นะคะเสื้อที่นุ่มนะคะสวมใส่อยู่จะเป็นทรงคอจีนตั้งกระดุมห่วงนะคะแขนสั้นนะคะความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่นะคะสิบแปดนิ้วเป็นงานผ้าไทยทรงครอปซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนุ่มก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะคุณลูกค้าที่สนใจนะคะสั่งตัดรูปแบบคอลเลกชันนี้คุณลูกค้าขาจัดให้พิเศษเลยชอบเหมือนที่นุ่มใส่ชอบเหมือนที่นุ่มใส่ใช่ไหมคะพี่จ๋า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดให้ทั้งหมดห้าไซส์ค่ะรอบอกสามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปดแล้วก็สี่สิบนะคะคุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ชอบแขนสั้นอยากตัดแขนสามส่วนแขนยาวได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าขาแต่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าเป็นรูปแบบนี้ตามที่นุ่มแจ้งไว้ตามที่นุ่มบอกคุณพี่ขา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะคุณลูกค้าค่ะซึ่งคุณลูกค้าสามารถสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยในวันนะคะเนี่ยแหละที่วันทำงานของเรานะคะหนึ่งตลอดหนึ่งปีเนี่ยอยากให้มีนะคะเสื้อคอลเลกชันนี้อีกสักคอลเลกชันหนึ่งนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สวยใส่กับกระโปรงดำค่ะ กางเกงสแล็กก็สามารถใส่ได้ เสื้อทรงนี้สามารถใส่ได้กับนะคะผ้าถุงกางเกง กระโปรงที่คุณลูกค้ามีอยู่ได้เลย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทย มีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงคุณลูกค้าสามารถเข้าดูเข้าชมนะคะ ทางนี่แหละรีวิวสินค้านะคะ ทางช่อง YouTube ของเราได้เลย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรวม